เอาครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบ้าวมีและ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองตามที่บอก หลังฝนตกบ้าวมีไปหาเก็บขี้กระเดียนมาได้ถุงบักใหญ่พี่น้อง ถุงบักใหญ่เลย แต่ว่าสีเอามาใส่เบ็ดนั่นแหละแล้วก็เอาไปใส่ตุ่มให้พ่านทื่อไปใส่ตุ่มปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เอา ไปเบิ่งกันจักสองสามหลัง เดี๋ยวผันสีว่าบ้าวมีเว้าบ่จริง ท้องฟ้ากะ มืดครึมมาอีกแล้วตกแน่นอนพี่น้องผมให้มันตกไปรวด ตกมันตายมันบ่ยานพี่น้องผมอ่ะครับพี่น้องผมสวัสดีครับกับบ้าวมี YouTube จออีสานบ้านตัวเองเดี๋ยวไปเบิ่งจะสามสี่หลัง เฮ็ดคลิปสั้นๆเดี๋ยวคลิปยามเขาจังยามรัวๆเสียบยามเสียบยามมันเป็นขี้ไก่เดียนบ้ามีบ่มัก เหยื่อที่บ้ามีมักที่สุดคือกบน้อย นี่ครับบริเวณหน้าแบบนี้ กบน้อยน่าสิได้ผลดีที่สุดเนาะครับเนาะเอาเฮาเบิ่งกัน หลังแรกที่บ้ามีได้ใส่ไป นี่ ขี้ไก่เดียนใหญ่เพราะว่าเขาเก็บได้แต่ขี้ไก่เดียนใหญ่เนาะครับเนาะอืม นี่ครับหลังแรก บ่ทันร้อนดอกพี่น้องเขาก็ปักแล้วอย่าว่ากันเด้อครับเด้อนี่หลังที่สอง นี่หลังที่สองครับ อย่าฝ่าว่ากันถือกว่าถือกก็ต้องล่องครับขี้ไก่เดียนน้อยขี้ไก่เดียนใหญ่ผสมกันพี่น้องอันนี้ก็เป็นขี้ไก่เดียนใหญ่นี่ ผสมกันไปเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวเขาจังมายามกัน เดี๋ยวเขาจังมายามกัน มู่นี่ขี้ไก่เดียนเบิด จริงๆบ้ามีมากบหน่อย เพราะว่าตามที่ประสบการณ์บ้ามีใส่ธงนี่มานี่กบหน่อยดีกว่าหมู่พี่น้อง อันนี้เด็เป็นจังไดอันนี้ขี้ไก่เดียนหน่อยเห็นบ่นี่ นี่ขี้ไก่เดียนหน่อย เอาถิ่มลงนี่ มันบ่สวบเอา มันบ่คือกบหน่อยพี่น้องเอาเดี๋ยวยังมาเบิ่งกันนะพี่น้องนะเอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม ปฏิว่าเว้าตอนไล่สดมือเช้านี่เป็นชั่วโมงพัน ว่าสิมาใส่เบ็ดให้เบิ่งพันว่ามาใส่มาบ้ามีขี้รถเก็บขี้ไก่เดียนในถุงบักใหญ่นั่นพี่น้องผมเอาว่ากันคลิปยาม หมานบ่หมาตามความเป็นจริงทุกอย่างขอบคุณครับสวัสดีครับ วู้ สิบ่ได้บักคอยใหญ่ยักตัวฟังพุ่นบ้ามีใส่ไปสิบกว่าหลัง แถวนี้ประมาณยี่สิบหลังพี่น้อง บ่ได้ก็บ่จะคำว่าล่ะ